ลินยืนอยู่หน้าบ้านหลังใหม่ของเธอด้วยความรู้สึกประหลาดระคนตื่นเต้นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอยของหมู่บ้านเงียบสงบแห่งหนึ่งชานเมืองกรุงเทพตัวบ้านสีนวลหม่นๆสีของปูนเก่าที่หลุดร่อนออกเป็นบางจุดหน้าต่างไม้กรอบสีขาวที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาจากฝุ่นและแดดมีระแนงเหล็กดัดขึ้นสนิมบางส่วน ส่วนสนามหน้าบ้านก็เต็มไปด้วยหญ้าแห้งและวัชพืชที่สูงเลยข้อเท้า มันไม่ใช่บ้านที่ดูหรูหราหรือพร้อมเข้าอยู่เลยสักนิดแต่เมื่อเทียบกับราคาที่เธอซื้อมา มันน่าตกใจจนแทบจะคิดว่าเป็นกลลวง เธอซื้อบ้านหลังนี้ในราคาถูกกว่าท้องตลาดเกือบครึ่งจากประกาศขายมือสองทางอินเทอร์เน็ต นายหน้าไม่ใช่คนพูดมากแต่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยเกินไปเขาเพียงแค่ยื่นเอกสารให้เธอเซ็นอย่างรีบเร่ง และพาเธอเดินชมบ้านเพียงไม่กี่นาที เจ้าของเก่าไม่อยู่แล้วครับย้ายต่างประเทศไปเลยไม่มีอะไรหรอก บ้านนี้ดีมากอยู่แล้วเย็นไม่ร้อนเลย ประโยคที่เขาย้ำสามครั้งตอนพาเธอดูบ้านนั้นฟังดูแปลกๆแต่ในตอนนั้นลินไม่คิดมาก เธอตัดสินใจอย่างรวดเร็วอาจเพราะราคาที่ล่อใจหรือเพราะความเหนื่อยล้ากับการตามหาบ้านมานานหลายเดือนเธอไม่รู้ แต่ตอนนี้เธอคือเจ้าของบ้านหลังนี้แล้ว ลินลากกระเป๋าเดินเข้ามาในบ้านเสียงบานพับประตูไม้เก่าครางเอียดตามจังหวะที่เธอผลักเปิดเข้าไป กลิ่นอับเก่าๆตลับอวนแม้จะเปิดหน้าต่างไว้แล้ว หลายบานตั้งแต่วันก่อนหน้าแต่กลิ่นนั้น ก็ยังไม่จางมันไม่ใช่กลิ่นเหม็นเน่าแต่เป็นกลิ่นของสถานที่ที่ไม่มีใครอยู่มานานราวกับเวลาหยุดเดินภายในนี้ บ้านมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำห้องนั่งเล่นกับครัวอยู่รวมกันเธอมองสำรวจรอบๆอย่างละเอียดขึ้นเฟอร์นิเจอร์ที่แถมมาก็เก่า และไม่มีชิ้นไหนดูใช้งานได้จริงโต๊ะกินข้าวหนึ่งตัวเก้าอี้สามตัวผ้าคลุมเก่าๆที่แขวนอยู่ยังเต็มไปด้วยฝุ่นเธอรู้ดีว่างานแรกของเธอคือต้องทำความสะอาดอย่างหนัก แต่ก็ยังมีบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกเย็นๆอยู่ลึกๆในใจทั้งๆที่ยังไม่เปิดแอร์ เป็นความเย็นที่ไม่ใช่อุณหภูมิ เธอสะบัดความคิดนั้นออกและเริ่มขนของเข้าบ้าน ช่วงบ่ายผ่านไปพร้อมกับเสียงกวาดบ้านถูพื้นและเสียงเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาที่เธอพกมาด้วย บ้านเริ่มดูดีขึ้นแม้จะยังไม่สะอาดนักลินหยุดพักตอนเย็นเธอออกไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตในปากซอย และเดินกลับเข้าหมู่บ้าน เธอเดินผ่านบ้านหลายหลังที่ดูเงียบเชียบเหมือนบ้านร้างบาง หลังมีผ้าม่านปิดแน่นจนมองไม่เห็นอะไรข้างในบางหลังแม้จะมีรถจอดอยู่แต่ก็ไร้เสียงใดๆออกมาไม่มีเสียงเด็กเล่นไม่มีเสียงทีวีไม่มีแม้แต่เสียงคุยโทรศัพท์ บ้านทุกหลังเหมือนถูกกลืนไปกับความเงียบ บ้านนี้เงียบดีจัง เธอพึมพำกับตัวเองแต่ก็รู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆ ระหว่างเดินกลับเธอเห็นชายชราคนหนึ่ง นั่งอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านฝั่งตรงข้ามบ้านเธอ แกนั่งนิ่งอยู่กับเก้าอี้โยกไม้สีซีดสายตาจ้องตรงมาที่เธอโดยไม่หลบ ลินยิ้มให้เบาๆและพยักหน้าเล็กน้อยตามมารยาท แต่ชายชรานั้นไม่ตอบเพียงแค่โยกเก้าอี้เบาๆ โดยที่สายตายังจับจ้องเธอเหมือนกล้องวงจรปิดที่ไม่มีเสียง เธอเดินเข้าบ้านอย่างเร็วขึ้นเล็กน้อยปิดประตูล็อกแล้ว เปิดไฟในบ้านทั้งหมดให้สว่างจ้า คืนแรกของการอยู่บ้านคนเดียวเริ่มต้นขึ้นแล้ว กลางดึกของคืนนั้นลินนอนพลิกตัวไปมาบนฟูกเก่าๆที่วางไว้ชั่วคราวเสียงพัดลมตั้งพื้นส่งเสียงสม่ำเสมอเธอหลับตาลงด้วยความเหนื่อยแต่ไม่นานนัก ก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ก้ออกก้ออกกอก เสียงเคาะเบาๆที่ไม่ได้มาจากประตูหน้าบ้านแต่มาจากผนังด้านในของห้องนอน ด้านที่ติดกับห้องครัว เธอลืมตาโพลงทันทีในความมืดความเงียบปกคลุม หลังเสียงเคาะนั้นเธอเงี่ยหูฟังแต่ไม่มีเสียงอะไรอีก เธอลุกขึ้นเปิดไฟในห้องเปิดประตูออกไปดูห้องครัวทุกอย่างดูปกติไม่มีรอยหนูไม่มีลมไม่มีเสียงอะไรเลย คงหูฝาดเธอบอกตัวเองพร้อมพยายามบังคับให้ตัวเองกลับไปนอนต่อ แต่ในหัวกลับได้ยินเสียงเคาะนั้นซ้ำๆอยู่ตลอดเวลา เช้าวันถัดมาลินออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านเธอพยายามทักทายเพื่อนบ้านที่เดินผ่านแต่พวกเขาทุกคนหลบตาหรือทำเป็นไม่เห็นเธอ แม้แต่หญิงวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะเป็นคนสุภาพเมื่อเธอพูดว่าสวัสดีค่ะอีกฝ่ายก็เพียงแค่ยิ้มอ่อนๆและรีบเดินหนีโดยไม่ตอบอะไร ลินรู้สึกแปลกใจมากเธอไม่คิดว่าเพื่อนบ้านจะเย็นชาขนาดนี้ ระหว่างเดินกลับบ้านเธอเห็นเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่หน้ารั้วบ้านข้างๆเด็กคนนั้นมองเธอด้วยสายตาแปลก ฮ่าฮ่า อยู่บ้านนั้นเหรอเด็กพูดเสียงเบา จ้าพี่เพิ่งย้ายมาเมื่อคืนลินยิ้มให้ เคยมีคนอยู่ก่อนหน้านี้แต่เขาไม่ได้ย้ายออกนะเด็กพูดพร้อมยักไหล่แล้วลุกเดินจากไปก่อนที่ลินจะถามอะไรได้ เธอรู้สึกเหมือนโดนบางอย่างสะกิดแต่ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไร คืนนั้นเสียงเคาะกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวและไม่ใช่ที่เดิม ก้ออกก้ออกก๊อกที่ผนังห้องน้ำ ก้ออกก้ออกที่ผนังหัวเตียง แล้วตามด้วยเสียงลากของบางอย่างเบาๆเหมือนมีเล็บครูดกับปูนผนัง ลินนอนนิ่งตัวแข็งหายใจติดขัดใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เธอพยายามบอกตัวเองว่านี่อาจเป็นเสียงท่อน้ำเสียงหนูเสียงจากบ้านเก่า แต่เธอรู้ดีในใจว่าเสียงพวกนั้นมีจังหวะเหมือนคนกำลังเคาะเรียกเธอจากด้านใน และนั่นทำให้เธอเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอกำลังอยู่คนเดียวจริงหรือไม่ ลินเริ่มนอนน้อยลงตั้งแต่คืนแรกในบ้านหลังนี้และหลังจากคืนที่สองเสียงเคาะก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของยามค่ำคืนไปแล้ว มันเหมือนเป็นกิจวัตรประจำ ทุกครั้งที่เธอพยายามจะหลับเสียงนั้นจะเริ่มต้นขึ้นเบาๆที่ไหนสักแห่งในบ้านราวกับกำลังทดสอบว่าเธอยังตื่นอยู่ไหมแล้วจึงดังชัดเจนขึ้นเหมือนใครบางคนพยายามส่งข้อความ แต่ข้อความนั้นพูดไม่ได้ได้แค่เคาะในตอนกลางวันลินกลายเป็นคนเงียบขรึมมากกว่าปกติอาการเหนื่อยล้าฉายชัดบนใบหน้าแม้จะดื่มกาแฟแก้วใหญ่แค่ไหนร่างกายก็ไม่ยอมตอบสนองเหมือนเดิม วันนี้เธอตั้งใจจะลองพูดคุยกับเพื่อนบ้านจริงๆจังๆบางทีอาจมีใครสักคนที่พอจะรู้เรื่องบ้านหลังนี้ เธอเริ่มจากบ้านฝั่งซ้ายที่มีกระถางต้นไม้เรียงเต็มชานบ้านหน้าต่างเปิดอยู่แสดงว่ามีคนอยู่แน่นอน ลินเดินไปกดกริ่ง กริ๊งกริ๊งไม่มีเสียงตอบรับ เธอรออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกดอีกครั้งคราวนี้เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากข้างใน ประตูเปิดออกเล็กน้อยหญิงวัยกลางคนยืนอยู่หลังบานประตูไฟในบ้านเปิดแค่หลอดเดียวจนเห็นหน้าไม่ชัด สวัสดีค่ะพอดีฉันชื่อลินเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆค่ะเลยอยากมาทักทาย หญิงคนนั้นพยักหน้าเบาๆดวงตาแทบไม่สบกับลินเธอยิ้มจางๆแบบไม่มีความรู้สึกก่อนพูดว่าค่ะยินดีต้อนรับนะคะขอโทษนะคะพอจะทราบไหมคะว่าใครเคยอยู่บ้านหลังนั้นมาก่อนลินถามน้ำเสียงเธอพยายามให้เป็นมิตร แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความเงียบและสายตาที่แปรเปลี่ยนเป็นระแวดระวัง ไม่รู้หรอกค่ะฉันไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นหญิงคนนั้นพูดเบาๆแล้วรีบปิดประตูโดยไม่ให้ลินพูดอะไรต่อ เธอเดินไปอีกสองหลังเจอสองคู่สามีภรรยาวัยกลางคนพวกเขาทักทายเธอแบบจำใจมากกว่าจริงใจและเมื่อเธอเอ่ยถึงบ้านของตัวเองทุกคนก็รีบปิดบทสนทนาบ้างบอกว่าไม่เคยเห็นเจ้าของเดิมเลยบ้างบอกว่าเพิ่งย้ายมาเหมือนกัน แต่แววตาทุกคนเหมือนกันหมดพวกเขารู้แต่พวกเขาไม่พูดวันถัดมาลินพยายามหาอะไรทำให้ตัวเองยุ่งเพื่อไม่ต้องคิดถึงเสียงประหลาดเหล่านั้นเธอเปิดคอมพิวเตอร์ทำงานจากที่บ้านตามปกติตกเย็นก็ออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านเหมือนเดิม ระหว่างที่เธอเดินผ่านซอยข้างบ้านเธอสังเกตเห็นบ้าน หลังหนึ่งที่หน้าต่างชั้นบนเปิดอยู่และมีคนยืนอยู่ตรงนั้น เป็นชายคนเดิมคนที่นั่งโยกเก้าอี้เฝ้าดูเธอในคืนแรก ครั้งนี้เขาไม่ได้โยกเก้าอี้แต่ยืนแน่นิ่งเงาสลัวของเขาซ่อนอยู่หลังม่านโปร่งที่ปลิวเบาๆตามลม เขากำลังจ้องมองเธออีกแล้ว ลินพยายามไม่สนใจเธอเร่งฝีเท้า และกลับเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว คืนนั้นฝนตกพรำๆเสียงฝนกระทบหลังคาบ้าน เป็นจังหวะที่น่าจะกลบเสียงอื่นได้ทั้งหมด แต่เสียงนั้นยังมา ก้ออกก้ออก คราวนี้มันมาจากหลังตู้เสื้อผ้าที่ลินเพิ่งจัดเข้ามุมห้องเมื่อวาน เธอใจเต้นแรงจ้องตู้ด้วยความรู้สึกเย็นเยียบไปถึงกระดูก เธอไม่กล้าลุกขึ้นไม่กล้าแม้แต่จะขยับ เสียงเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมีเสียงเคลื่อนไหวบางอย่างจากในผนัง เหมือนการขยับของอะไรบางอย่างที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น และจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเบาหวิวคล้ายเสียงกระซิบ เสียงนั้นเบาราวลมหายใจแต่ฟังชัดเจนว่าไม่ใช่เสียงจากในหัวเธอ ช่วยด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นลินลุกขึ้นมาด้วยใบหน้าซีดเซียวราวกับไม่ได้หลับเลยทั้งคืน และนั่นก็เป็นความจริง เธอคิดถึงคำพูดของเด็กชายที่เจอเมื่อวันก่อน เขาไม่ได้ย้ายออกนะ คำพูดนั้นตามหลอกเธอแทบทุกนาที เธอไปยืนหน้าบ้านเพื่อนบ้านตรงข้ามบ้านที่ชายชรา นั่งอยู่ในคืนแรกหน้าบ้านนั้น ดูเงียบสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่สุนัขเห่า ไม่มีร่องรอยของชีวิต ลินเดินไปกดกริ่ง ไม่มีใครเปิด เธอเดินดูรอบบ้านเห็นว่าหน้าต่างชั้นล่างปิดสนิทแต่ม่านด้านใน เปิดอ้าราวกับมีใครเฝ้าดูจากข้างใน เธอหยุดมองอยู่ครู่หนึ่งแล้วเห็นบางอย่างเคลื่อนไหว เงาคน ไม่ใช่ชายชรา เป็นเงาของเด็กผู้หญิงที่ยืนอยู่กลางบ้านมองออกมาอย่างเงียบงัน เธอก้าวถอยหลังทันทีขนลุกซู่จนถึงต้นคอ คืนนั้นฝนตกหนักอีกครั้งและไฟในบ้านก็ดับลงช่วงประมาณตี 2ลินนอนอยู่ในความมืดสนิท เธอใช้มือถือเปิดไฟฉายไว้ข้างตัวใจเต้นระรัวไม่เป็นจังหวะ แล้วเสียงเคาะก็เริ่มอีกครั้ง คราวนี้มันเร็วขึ้นชัดขึ้น ไม่ใช่เสียงเคาะที่มีจังหวะอีกต่อไป มันกลายเป็นเสียง ทุบ ตึงตึงตึง เหมือนกำแพงกำลังถูกกระแทกจากด้านใน ลินร้องเสียงหลงเธอลุกขึ้นนั่งบนเตียงอย่างเร็วกำโทรศัพท์แน่นจนมือสั่น เธอกำลังจะโทรแจ้งตำรวจแต่เสียง หยุด ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง แต่ในเงียบนั้นเธอได้ยินเสียงหายใจหนักๆช้าๆ ไม่ได้มาจากเธอ ไม่ได้มาจากนอกบ้าน มันมาจากด้านในผนัง เธอนิ่งราวกับหัวใจหยุดเต้น แล้วเสียงสุดท้ายของคืนก็เกิดขึ้น เสียงของเล็บหรือเหล็กแข็งๆค่อยๆขีดเขียนอะไรบางอย่างลงบนไม้ฝา มันขีดอย่างช้าๆเสียดสีกับไม้เป็นเส้นยาว เธอกลั้นใจและเฝ้ารอจนกว่าฟ้าจะสว่างอีกครั้ง เช้าของวันที่3ลินตื่นขึ้นมาพร้อมกับความอ่อนแรง จนแทบยกแขนไม่ขึ้นเธอไม่ได้หลับเลยแม้แต่นาทีเดียว เมื่อคืนไม่ใช่เพราะกลัวเสียงเคาะแต่เพราะมันไม่ให้เธอหลับ เสียงทุบ เสียงครูด เสียงหายใจ เสียงกระซิบที่ไม่ควรมีในบ้านว่างเปล่า เธอรู้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ใช่หนูหรือเสียงลมอย่างที่พยายามหลอกตัวเองมาตลอด2 วัน ร่างกายของเธอไม่ใช่สิ่งเดียวที่อ่อนแรง จิตใจของเธอก็เริ่มทรุดลงเรื่อย ฮ่าฮ่าเธอยืนมองผนังห้องนอน ส่วนนั้นที่เมื่อคืนมีเสียงครูด วันนี้ตรงกลางผนังมีรอยบางอย่าง เส้นลึกๆเหมือนเล็บคนขูดลงบนไม้ มันยาวตั้งแต่ปลายเตียงไปจนเกือบถึงเพดาน ลินไม่กล้าแตะมัน แค่เพียงมองก็ทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง เธอเปิดไฟทุกดวงในบ้านแม้จะเป็นกลางวันแสก ฮ่าฮ่าเปิดเพลงในมือถือให้ดังกว่าปกติ แต่เสียงเหล่านั้นไม่ได้ช่วยให้ความรู้สึกดีขึ้นเลย มันกลับยิ่งทำให้เธอรู้ว่าบ้านนี้เงียบเกินไป เมื่อเสียงอื่นหยุดลง ตอนบ่ายลินตัดสินใจไปที่สำนักงานขายหมู่บ้านหลังเก่า เธอคิดว่าต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าของบ้านคนก่อนให้ได้ หรืออย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าเคยมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่กันแน่ เจ้าหน้าที่ดูงุนงงเล็กน้อยเมื่อเธอบอกเลขที่บ้าน ชายวัยกลางคนในชุดเสื้อเชิ้ตสีซีดก้มหน้าค้นเอกสารอยู่พักใหญ่ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นและพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉย อ้อบ้านหลังนั้นขายต่อมาหลายรอบแล้วครับคนอยู่ไม่นานหรอก ขายหลายรอบลินขมวดคิ้ว ครับ ถ้านับตั้งแต่เจ้าของเดิมก็คงเกิน5 ครั้งแล้ว คนอยู่สลับกันไปบางคนอยู่ไม่ถึงปีบางคนก็อยู่ไม่กี่เดือน แล้วเจ้าของคนแรกล่ะคะ เธอถามเสียงสั่น ชายคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบเบา ฮ่าฮ่าสามีภรรยาและลูกสาวครับ พวกเขาอยู่กัน3 คน แล้วตอนนี้ ภรรยาย้ายต่างประเทศไปแล้วครับ ส่วนสามีเสียชีวิตในบ้านหลังนั้นส่วนเด็ก เขาเว้นวรรคเด็กหายตัวไปครับ ลินนิ่งงัน เสียงรอบข้างเหมือนเบาลงทันทีราวกับโลกหยุดหมุนไปชั่วครู่ หายไปยังไงคะ เจ้าหน้าที่หลบตาเธอเล็กน้อย ไม่มีใครรู้วันหนึ่งเธอก็หายไปทั้งที่ประตูบ้านปิดล็อกไม่มีร่องรอยการบุกรุกไม่มีหลักฐานอะไรเลย ไม่มีใครเห็นลินถามเบาๆ ไม่มีครับเหมือนกับเธอไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย คืนนั้นลินไม่หลับเลยแม้แต่วินาทีเดียว เธอเปิดไฟเปิดทีวีเปิดทุกอย่างให้ดังที่สุด แต่เมื่อเวลาผ่านเที่ยงคืนเสียง มันก็มาตามนัด ครั้งนี้มาจากหลังทีวี ลินขยับเข้าไปดูอย่างระวัง เสียงเคาะหยุดลงเมื่อเธอเดินเข้าใกล้ เธอจ้องผนังไม่มีรอย ไม่มีรอยขีดไม่มีอะไรเลยนอกจากความเงียบ แต่ทันใดนั้น ทีวีหน้าจอดับวูบลง เสียงจากลำโพงหายไปและภาพในจอดำสนิท เหมือนใครมาถอดปลั๊ก ทั้งที่ปลั๊กยังเสียบอยู่ ในหน้าจอดำเธอเห็น เงาของตัวเองสะท้อน แต่เงานั้น ไม่ใช่เธอคนเดียว ด้านหลังของเธอ มีใครอีกคนยืนอยู่ใกล้มาก ตัวเล็กผมยาวปล่อยปิดหน้า เธอหันขวับกลับไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครอยู่ ลมหายใจเธอสะดุดเธอถอยหลังช้าๆ พร้อมน้ำตาที่เริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว เธอรู้แล้วว่า มีบางสิ่งติดอยู่ในบ้านหลังนี้ และมันไม่ได้ต้องการแค่ทำให้เธอกลัว มันต้องการให้เธอรู้สึกว่ามันยังอยู่ ยังอยู่ที่นี่ และยังไม่ไปไหน เช้าตรู่วันถัดมาลินตัดสินใจทำสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำ เธอเดินไปที่บ้านตรงข้ามบ้านของชายชรา ครั้งนี้ไม่มีลังเล เธอกดกริ่งเสียงดังหลายนาที และครั้งนี้ประตูเปิดออก ชายชราอยู่ตรงหน้าเธอสีหน้าเรียบเฉย และสงบผิดปกติ แววตาของเขาไม่ต่างจากวันแรก จ้องตรงไม่มีรอยยิ้ม ขอโทษนะคะฉันอยากถามอะไรหน่อย ลินพูดเสียงแหบ ชายชราไม่ตอบแต่พยักหน้าเบาๆ และเปิดประตูให้เธอเข้าไป บ้านข้างในเก่ามากกลิ่นไม้ชื้นๆปะปนกับกลิ่นน้ำมันยาหม่องมีรูปถ่ายเก่าๆ เต็มผนังเธอสังเกตเห็นรูปครอบครัวหนึ่ง สามคนพ่อแม่และลูกสาวตัวเล็ก ลูกสาวคนนั้น หน้าเหมือนเด็กผู้หญิงในเงาสะท้อนทีวีเมื่อคืน คุณรู้ใช่ไหมครับว่าบ้านของฉันมีอะไรอยู่ข้างใน ลินถามตรง ฮ่าฮ่าชายชรานิ่งไปก่อนพูดเสียงเบา เธอไม่ได้หายไปเธอยังอยู่ในนั้น ลินตัวแข็งไปทั้งร่าง ใครคะ ชายชราไม่ตอบคำถามแต่พูดต่อ ไม่มีใครอยู่บ้านหลังนั้นได้นาน มันไม่ใช่คำสาปไม่ใช่ผีร้าย ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไล่ แล้วมันคืออะไร เขาหันมาสบตาเธอเต็มๆเป็นครั้งแรก และพูดเสียงแผ่วเบา มันคือเด็กที่รอให้มีใครฟังเธอจริงๆสักคน หลังคำพูดของชายชราเมื่อวาน เธอไม่ได้หายไปเธอยังอยู่ในนั้น ลินกลับมาที่บ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยคำถามแต่กลับไม่รู้ว่าจะเริ่มหาคำตอบจากตรงไหนราวกับทุกคนที่เคยรู้ความจริงต่างเลือกจะเงียบ ให้ทุกอย่างจางหายไปตามเวลา แต่เธอกลับถูกบังคับให้ฟัง ทุกคืน ทุกเสียง ทุกลมหายใจจากข้างในผนัง คืนนี้เธอไม่หนีอีกต่อไป ลินหยิบไฟฉายเตรียมมีดพกเล็กๆที่พอหาได้ และเริ่มสำรวจทุกซอกของบ้านเมื่อพระอาทิตย์ตก เธอเริ่มจากห้องเก็บของที่เธอไม่เคยเข้าไปนาน ห้องเล็กๆหลังบ้านที่เหมือนถูกปล่อยทิ้งมาหลายปี ผนังบางส่วนมีรอยถลอกราวกับเคยมีใครใช้แรงกระแทกกับมันอย่างรุนแรง เธอส่องไฟไปทั่วห้องสังเกตเห็นช่องแผ่นไม้ ด้านหนึ่งที่ดูใหม่กว่าแผ่นอื่น สีไม่เหมือนกัน มีรอยตะปูถูกดึงออก เธอใช้นิ้วเคาะเบา ฮ่าฮ่า เสียงตอบกลับมากลวงอย่างเห็นได้ชัด ลินยืนนิ่งจ้องมัน เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆดึงปลายแผ่นไม้ออก เสียงแผ่นไม้เสียดสีกันแหลมสูง ด้านหลังคือโพรงเล็กๆที่ถูกบุไว้ด้วยไม้อัดเก่าๆราวกับเคยเป็นช่องซ่อนอะไรบางอย่าง และในนั้น มีตุ๊กตาเด็กตัวหนึ่ง ตัวเล็กสีซีดผ้าชำรุดเหมือนผ่านกาลเวลา ผูกโบสีแดงขาดบนผมหยิกหยอย ลินรู้สึกหนาววาบไปทั้งตัวทันทีที่เธอมองมัน มันไม่ได้ดูน่ากลัว แต่มันเหมือนมีสายตามองกลับมา เธอไม่อยากแตะมัน แต่ดวงตาเธอกลับไม่ละไปจากใบหน้าของตุ๊กตานั่น แล้วในโพรงเดียวกันนั้น เธอเห็นกระดาษแผ่นหนึ่ง เธอหยิบมันออกมา เป็นกระดาษที่ถูกพับเก็บอย่างดีสีเหลืองเก่ามีคราบน้ำชัดเจน และมีลายมือเด็กเขียนไว้ว่า ถ้ามีใครได้ยินช่วยบอกแม่ทีว่าหนูยังอยู่ ลินยืนนิ่งน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว เสียงในหัวเธอดังซ้ำไปซ้ำมา ช่วยบอกแม่ทีว่าหนูยังอยู่ เธอกำกระดาษแผ่นนั้นแน่นหัวใจบีบรัดเหมือนโดนบีบอย่างแรง คืนนั้นเธอไม่เปิดไฟไม่เปิดเพลงไม่เปิดทีวี แต่เธอนั่งเงียบๆตรงกลางห้องนอนจุดเทียนเล่มเดียววางข้างหน้าต่าง เธอวางตุ๊กตาไว้ตรงหน้าวางจดหมายไว้ข้าง ฮ่าฮ่า และเธอพูดออกไปเบา ฮ่าฮ่า หนูอยู่ที่นี่ใช่ไหม เสียงในบ้านเงียบสนิท ลินนั่งรอ นาทีผ่านไป แล้วเสียงก็เริ่มขึ้น ไม่ใช่เสียงทุบแบบเดิม เป็นเสียงเคาะเบา ฮ่าฮ่า ช้า ฮ่าฮ่า เหมือนคำตอบ เธอกลืนน้ำลาย มือสั่น แต่สายตายังจ้องไปข้างหน้า หนูชื่ออะไร เธอถามต่อเสียงแผ่ว เงียบ เงียบอยู่นาน แล้วเสียงครูดไม้ก็ดังขึ้น จากผนังด้านหลังเธอ เสียงเหมือนใครบางคนกำลังเขียน เธอหันกลับไปและส่องไฟฉาย บนผนังปรากฏตัวอักษรตัวแรก พอ แล้วต่อด้วย รัก เธอเอ่ยเสียงเบาพราว เสียงหยุดลงทันที ลินหลับตาน้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะในห้วงเวลานั้นเธอรู้สึกได้ว่าพราวมีอยู่จริง ไม่ใช่ผี ไม่ใช่เงา ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกลืมถูกซ่อนและไม่มีใครฟังมาตลอดหลายปี วันต่อมาลินตัดสินใจกลับไปหาชายชราอีกครั้ง แต่บ้านของเขาเงียบสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่เงาของใครเลยในบ้าน เธอเดินวนรอบบ้านมองเข้าไปในหน้าต่าง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เก้าอี้โยกวางอยู่ตรงมุมเดิม รูปครอบครัววางอยู่ที่ผนัง แต่ไม่มีใครอยู่ในนั้น เหมือนบ้านร้าง เธอกลับมานั่งอยู่หน้าบ้านตัวเองพลางคิดในใจ แล้วฉันควรทำยังไงกับเธอ เธอไม่อยากขายบ้าน ไม่อยากหนี ไม่ใช่เพราะท้าทายแต่เพราะพราวไม่ควรถูกทิ้งไว้อีกแล้ว ลินเริ่มทำสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำ เธอพูดกับผนังในทุกคืน เธอเล่าเรื่องในชีวิตประจำวัน เล่าเรื่องในที่ทำงาน เล่าว่าเจออะไรในซูเปอร์มาร์เก็ต เหมือนเล่ากับเพื่อนคนหนึ่ง และพราวตอบกลับด้วยเสียงเคาะ เธอเริ่มมีจังหวะ เริ่มมีภาษา เริ่มกลายเป็นการพูดคุยที่แปลกประหลาดและเจ็บปวดที่สุดในชีวิตลิน เธอเริ่มหลับได้โดยมีเสียงเคาะเป็นเหมือนเสียงกล่อม แต่ในคืนหนึ่ง ลินฝันว่าเธอกำลังยืนอยู่หน้าประตูไม้บานหนึ่ง มันไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้แต่ดูคุ้นตามาก เธอเอื้อมมือไปเคาะเบา ฮ่าฮ่า แล้วเสียงจากข้างในก็ตอบกลับ ได้ยินแล้ว ผ่านไปหลายสัปดาห์นับจากวันที่ลินเริ่มสื่อสารกับพราว ทุกคืนจะมีเสียงตอบรับกลับมาไม่ว่าเธอจะพูดเรื่องใด บางครั้งพราวเคาะตอบเร็วเหมือนดีใจบางครั้งก็ช้าลงเหมือนกำลังเศร้า จนลินเริ่มแยกไม่ออกว่าเธอพูดอยู่กับเด็กหญิงที่มองไม่เห็น หรือกับความเหงาในตัวเธอเอง เสียงเคาะกลายเป็นกิจวัตร เป็นการยืนยันว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว บ้านที่เคยว่างเปล่าเงียบงันตอนนี้กลับเหมือนมีชีวิต มีการรับฟัง มีใครสักคนรอคอย แต่ลินไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเธอเองก็ค่อยๆเปลี่ยนไป วันหนึ่งเธอพบจดหมายอีกฉบับหนึ่ง ซ่อนอยู่หลังลิ้นชักใต้เตียง มันเก่ามากกระดาษแทบกรอบ ลายมือผู้ใหญ่ เขียนถึงคุณแม่ของหนูพราว ขอโทษผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว หนูพราวไม่ยอมออกจากบ้าน ไม่ยอมไปโรงเรียน พูดคนเดียวตลอดเวลา และหลังจากวันนั้น วันที่แม่เธอไป เธอไม่เคยออกจากห้องอีกเลย ผมพยายามจะเข้าถึงเธอ แต่ผมเริ่มรู้สึกเหมือนบ้านกำลังปิดฉันออกจากลูกตัวเอง ผมได้ยินเสียง เสียงที่ไม่ควรมี เสียงเคาะจากในผนัง เสียงหัวเราะเบาๆที่ไม่มีใครหัวเราะ ผมกลัวว่าบ้านกำลังกลืนลูกสาวของเราไป หรือบางทีบ้านหลังนี้ไม่เคยปล่อยเธอออกมาเลยตั้งแต่แรก จดหมายนั้นจบแค่นั้น ไม่มีลายเซ็นไม่มีวันที่ เหมือนถูกเขียนแล้วไม่เคยส่งไปถึงใคร ลินวางมันไว้บนโต๊ะมองออกไปยังหน้าต่างบ้าน ฝนตกโปรย ฮ่าฮ่าเมฆเทาหนักแน่นเหมือนบีบอัดให้ทุกอย่างแน่นขนาดอยู่ในอก บ้านเงียบสนิท ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีเสียงครูด ไม่มีแม้แต่ลมหายใจ จนเธอเริ่มรู้สึกผิดปกติ คืนนั้นลินนอนไม่หลับอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะกลัวเสียง แต่เพราะเสียงนั้นหายไป ไม่มีใครเคาะตอบ ไม่มีแม้แต่สัญญาณว่าเธอยังอยู่ในบ้าน ลินเริ่มเรียก พราว หนูอยู่ไหม ไม่มีเสียง เธอเอ่ยอีกครั้งพราว พี่อยู่ตรงนี้นะ เงียบ แล้วจู่ฮ่าฮ่าไฟในห้องก็ดับลง พร้อมกับเสียงกรีดร้องเบาๆจากข้างในผนัง ไม่ใช่เสียงเด็ก ไม่ใช่เสียงผู้ใหญ่ มันเป็นเสียงที่อยู่ระหว่างนั้น เสียงของคนที่ไม่ควรมีอยู่ ลินวิ่งไปหยิบไฟฉายแต่ทุกอย่างในบ้านหยุดนิ่ง เหมือนบ้านทั้งหลังกลั้นหายใจ แล้วเสียงก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่มาจากทุกด้าน พร้อมกัน ผนังห้องน้ำ ฝ้าเพดาน พื้นห้อง ตู้เสื้อผ้า ประตูหลังบ้าน ใต้เตียง เสียงเคาะที่ประสานกันเหมือนพยายามจะเรียกเธอไป เธอปิดหู กรีดร้อง น้ำตาไหลพราก หยุด หยุดเลยเธอร้องสุดเสียง แล้วทันใดนั้นเสียงทุกอย่างก็เงียบลง ลินทรุดลงบนพื้นหอบหายใจตัวสั่น บ้านทั้งหลังกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง เธอหลับตาหวังว่าเมื่อลืมตาอีกครั้งทุกอย่างจะหายไป และเมื่อเธอลืมตาขึ้น ในความมืดนั้น เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงประตูห้องนอน ผมยาวปิดหน้า ใส่ชุดนอนเก่า ฮ่าฮ่าไม่ขยับไม่พูด เงียบราวกับภาพถ่ายเก่า แต่ลินรู้ว่านั่นคือ พราว เธอค่อยๆขยับตัวเข้าใกล้ ช้าๆระวังทุกฝีก้าว แต่เมื่อถึงระยะเพียงเอื้อมมือ พราวก็หันหลังเดินกลับออกจากประตู ผ่านกำแพง ผ่านประตูไม้ โดยไม่ต้องเปิดมัน ลินยืนนิ่งเหมือนถูกดึงไว้ เธอหายใจไม่ออกราวกับอากาศในห้องถูกพราวพาออกไปด้วย จากวันนั้นลินไม่เคยได้ยินเสียงเคาะอีกเลย ไม่มีพราว ไม่มีเงา ไม่มีคำตอบใดจากอีกฝั่งของผนัง แต่ลินก็ไม่หนี เธอยังคงอยู่ในบ้านหลังนั้น หลายเดือนผ่านไป เพื่อนบ้านเริ่มชินกับการเห็นลินนั่งพูดคนเดียวหน้าบ้าน บางคนบอกว่าเธอดูมีความสุขขึ้น บางคนว่าเธอดูแปลกขึ้นทุกวัน บางคืนมีคนบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็กเบาๆจากในบ้าน ไม่มีใครเข้าไป ไม่มีใครอยากเข้าไป บ้านหลังนั้นไม่ว่างอีกต่อไป มันมีเธอ และพราว และเสียงเคาะที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากพวกเธอสองคน